ค่ะ มุก B4 ค่ะ และสามสาวสามสไตล์กับการประชันในบทเพลงเดียวกันจะเป็นยังไง ไปชมกันกับเพลงแห่งหัวใจค่ะ
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งฝันจริง จากชีวิตที่หลับไม่ลง เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรงบวก ทำให้ฉันอยากสู้ไป นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก แต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีเธอเท่านั้น เธอที่ได้แสนดีเธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ
มุก
ก็ตื่นเต้น
ฮะ
ตื่นเต้น
ไม่ต้องยิ้มก็ได้
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเหรอ
ค่ะตื่นเต้น
ทำไมเวลาร้องเพลงนี่ยิ้มกันตลอดเลยเหรอแล้วเวลาคุยกับเพื่อนยิ้มยิ้มตลอดเดี๋ยวว่า ถ้ายิ้มยิ้มตลอดเนี่ยมันพูดไปแล้วมันไม่ค่อยรู้เรื่องมันไม่ค่อยพูดว่าอะไร เพราะปากมันยิ้มตลอดอะมันทำให้มันพูดมันปากมันก็ไม่ขยับมาเลย แล้วล้อเล่นล้อเล่น เป็นไงบ้างตัวเอง
ก็โอเคค่ะ ก็โอเคค่ะ
ก็โอเค
แต่ว่าหนูว่ามันยังไม่ค่อยอิน แต่ว่าคือที่หนูยิ้มคือเหมือนกับว่ามันมีความสุขค่ะ
พูดดังๆพูด
แต่ว่าตอนที่ คลาส acting อินกว่านี้อะค่ะ
อ๋อ แสดงว่าต้องถูกบังคับให้ acting
<laughs> มันตื่นเต้นค่ะ
ให้ตัวเองเท่าไหร่
ให้ C บวกค่ะ
โอเค ต่อ มุกครูใหญ่ให้ B บวก Voice B Dance ให้ B บวก Acting ให้ B บวก PD C บวก รวมแล้วได้ B